สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวีพาตนชื่อเล่นชื่อนิกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิลาวรรณบุญมา ชื่อเล่นชื่อวายค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศกิจกรรมการส่งเสริม การเรียนรู้ทักษะอาชีพ
ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนบ้านหนองยาง
ของโรง
ไปชมกันเลย